22 นาฬิกาของวันที่ 6 เมษายน 2568 นี่คือสัญญาณของการปิดงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 46 คุยข้างรถวันนี้เราจะขอสรุปภาพรวมทั้งงาน Motor Show 2025 และอุตสาหกรรมยานยนต์ในช่วงไตรมาสหนึ่งของปีนี้ จะเป็นอย่างไรคลิปนี้สรุปให้ฟังครับ
ปิดฉากเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 46 ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 24 มีนาคม ถึง 6 เมษายน 2568 ณ Impact Challenger Hall 1-3 และ Active Hall 4 เมืองทองธานี ตลอดการจัดงาน 14 วัน มีประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะการมาของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่เปิดตัวในงานเป็นครั้งแรก และมีราคาที่เข้าถึงง่าย นายจตุรนต์โกมลมิตร กรรมการบริหาร และประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการบริษัทกรังด์ปรีซ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ในฐานะรองประธานจัดงาน Bangkok International Motor Show เปิดเผยว่า งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 46 นับเป็นอีกครั้งของการจัดงานที่ประสบความสำเร็จในทุกด้าน ทั้งจำนวนบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ รถจักรยานยนต์ และผู้ประกอบการธุรกิจยานยนต์ที่เข้าร่วมงานซึ่งมีจำนวนเพิ่มขึ้นจากปีก่อน ส่งผลให้บรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างคึกคัก และได้รับความสนใจจากผู้เข้าชมงานเป็นจำนวนมาก สำหรับข้อมูลการจัดงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 46 ตลอด 14 วัน มีตัวเลขผู้ชมอยู่ที่ 1,601,011 คน มียอดจองรวมทั้งสิ้น 79,941 คัน เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 44.8% โดยกลุ่มรถยนต์มียอดจองทั้งหมด 77,379 คัน ซึ่งกลุ่มพลังงาน XEV มีสัดส่วน 65% ขณะที่กลุ่มรถน้ำมันมีสัดส่วน 35% 10 อันดับแบรนด์รถยนต์ที่มียอดจองสูงสุดได้แก่ อันดับ 1 BYD อันดับ 2 toyota อันดับ 3 gac aion อันดับ 4 deepal อันดับ 5 honda อันดับ 6 MG อันดับ 7 GWM Great Wall Motors อันดับ 8 mitsubishi อันดับ 9 nissan อันดับ 10 isuzu ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ยอดจองรถยนต์ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ มีอัตราการเติบโตเพิ่มมากขึ้นจากปีที่ผ่านมาถึง 44.8% คือการมีผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่เปิดตัวภายในงาน ซึ่งอยู่ในกลุ่มที่ผู้บริโภคกำลังให้ความสนใจ การแข่งขันทางด้านแคมเปญโปรโมชั่น การยกระดับความเชื่อมั่นของแบรนด์รถยนต์หลายค่าย ในการขยายการรับประกันคุณภาพสินค้า รวมถึงนโยบายสนับสนุนของภาครัฐอย่างกระบะที่มีคลังค้ำซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ผู้บริโภคมีความเชื่อมั่น และกล้าตัดสินใจในการซื้อรถมากยิ่งขึ้นกว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ขณะที่ตลาดรถยนต์ในประเทศไทยในช่วง 2 เดือนแรกของปี 2025 พบว่าลดลงจากปีก่อน 10% จากความเข้มงวดของสถาบันการเงินที่ปัจจุบันเริ่มผ่อนคลายมากขึ้น แต่หลายบริษัทรถยนต์คาดการตลาดรถยนต์ไว้ในปีนี้ว่าอาจมียอดขายสะสมใกล้เคียงกับปี 2024 ปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลกระทบคือสภาพเศรษฐกิจทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศที่ยังไม่มีสัญญาณบวก อีกทั้งการออกมาตรการภาษีของโดนัลด์ ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาที่ส่งผลกระทบไปในวงกว้าง รวมไปถึงตลาดรถยนต์อีกด้วย ด้านนายสุวัฒน์ สุภการเดชกุล นายกสมาคมอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ประเมินตลาดรถยนต์ในปี 2025 ว่า ตลาดรถยนต์ในประเทศไทยพอจะมีสัญญาณบวกเพิ่มขึ้น แม้สถาบันการเงินจะยังคงมีความกังวลเรื่องปริมาณหนี้เสียที่ยังสูงอยู่ แต่เชื่อว่าการมีมาตรการสนับสนุนจากรัฐบาลจะช่วยให้ตลาดรถยนต์พอฟื้นตัวได้
จริงๆแล้วเนี่ยปีนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นปีนะครับเราทางสมาคมอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ตั้งเป้านะครับคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ 1.5 ล้านคัน ซึ่งใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมา เพราะว่าเรายังมองถึงปัจจัยทางด้านลบก็คือทางด้านหนี้สินครัวเรือนและก็ NPL ซึ่งยังอยู่ในระดับที่สูงถ้าเทียบกับ GDP อันนี้ก็เป็นปัจจัยอันหนึ่งแต่ว่าที่ยังให้ตัวเลขที่เป็นบวกนะครับถ้า 1.5 ล้านคันนี่ก็คือบวกเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วอยู่ประมาณ 2% นะครับโดยที่ 1.5 ล้านคันเรามองเป็นการผลิตเพื่อขายในประเทศ 500,000 ปีแล้วผลิตขายในประเทศได้ 460,000 ก็ถือว่าบวกขึ้นมาเล็กน้อยผลิตเพื่อส่งออกอีก 1 ล้านคัน โดยรวมๆแล้วมองว่าน่าจะยังมีสัญญาณที่สามารถทำให้ได้ในส่วนของ 1.5 ล้านคัน ก็ยังหวังว่าสิ่งที่เราได้ขอนะครับกับทางภาครัฐนะครับให้ช่วย กระตุ้น ทั้งในส่วนของดีมานด์นะครับภาวะเศรษฐกิจอะไรต่างๆ ในการที่จะผลักดันให้ ยอดขายปรับตัวขึ้นมาดีขึ้น นะครับก็ยังคาดหวังอยู่นะครับว่าภาครัฐจะมีมาตรการต่างๆออกมาช่วยทางสมาคมทางอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยจริงๆมอเตอร์โชว์นี้เนี่ยผมถือว่าเป็นไฮไลท์อันหนึ่งตัวเป็นสัญลักษณ์ได้อย่างหนึ่งนะครับในการที่จะดูภาวะเศรษฐกิจด้วย ผมเชื่อว่าถ้านะครับใน งานมอเตอร์โชว์นะครับได้รับยอดจองที่ท่วมท้นนะครับตามที่เราคาดนะครับก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะผลักดันเป้าให้ถึงได้นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนี่เนี่ยนอกจากการที่จะให้ ขายโดยปกติแล้วนี่เนี่ยผมว่าถ้าจะให้ นะครับเหมาะสมกับสถานการณ์ณเวลานี้เนี่ยมันก็ควรที่จะต้องมีบางอย่างที่จะมาช่วยนะครับในเรื่องของการกระตุ้นดีมานด์ซึ่งผมเข้าใจว่างานนี้นะครับทางภาครัฐเองเนี่ยก็มีมาตรการที่กำหนดขึ้นมานะครับก็คือ กระบะพี่มีคลังค้ำนะครับอันนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะช่วยส่วนหนึ่ง ในส่วนของกระตุ้น ยอดขายรถยนต์ครับ
ขณะที่นายวิชัยสินอนันต์พัฒน์รองกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชร isuzu เซลส์จำกัด ระบุว่ามาตรการกระบะนี้มีคลังค้ำถือเป็นมาตรการสนับสนุนที่ดีเนื่องจากช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ตลาดรถกระบะหดตัวมากที่สุดและได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก ซึ่งรถกระบะ 1 ตัน ประเทศไทยถือเป็นฐานการผลิตสำคัญของโลกและมีการใช้ชิ้นส่วนในประเทศมากถึง 90% ทำให้เกิดอุตสาหกรรมต่อเนื่องการมีมาตรการสนับสนุนจากรัฐบาลเชื่อว่าจะทำให้ตลาดรถกระบะฟื้นตัวขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมา
ในนามของคนที่ผลิตรถปิกอัพบ้านเราผมเชื่อว่าทุกคน happy นะฮะแล้วก็ดีใจแล้วก็ชื่นชมที่ว่ารัฐบาลมองเห็นอุตสาหกรรมรถกระบะของบ้านเรานะฮะรถกระบะบ้านเรารัฐบาลเองก็นับว่าเป็น Product Champion นะฮะแล้วข้อดีของกระบะ1ตันในบ้านเราเนี่ยนะฮะคือเราใช้ชิ้นส่วนภายในประเทศนะฮะกว่า 90% นะฮะก่อให้เกิดอุตสาหกรรมต่อเนื่องถ้าเทียบเป็นมูลค่า GDP ก็มากกว่า 10% แน่นอนนะฮะในเรื่องของความสำคัญของอุตสาหกรรมยานยนต์โดยเฉพาะจากรถกระบะนะครับเพราะฉะนั้นเราเองก็เห็นด้วยกับทางรัฐบาลที่ดีใจนะที่ทางรัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรมนี้นะฮะเพราะอุตสาหกรรมนี้อย่างที่เรียนตอนต้นนะฮะว่าได้รับผลกระทบหนักสุดนะฮะในบรรดารถทุกประเภทนะฮะใน 2-3 ปีที่ผ่านมาจากภาวะเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นการกระตุ้นนะฮะการใช้รถกระบะใหม่เนี่ยในบ้านเราผมเชื่อว่าน่าจะช่วยไม่ใช่เฉพาะช่วยในเรื่องของผู้ผลิตรถกระบะนะผมว่ามันช่วยในเรื่องของอุตสาหกรรมแล้วก็เศรษฐกิจต่อเนื่องนะคนที่เกี่ยวข้องมากมาย
และนี่คือภาพรวมทั้งหมดของงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 46 และภาพรวมของอุตสาหกรรมยานยนต์ในช่วงไตรมาส 1 ของปี 2025 นะครับ ต้องบอกว่าตลาดรถยนต์ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานั้นยังไม่มีสัญญาณบวกแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้น มอเตอร์โชว์ถือว่าเป็นงานหนึ่งที่น่าจะช่วยทำให้ตลาดรถยนต์กลับมาคึกคักได้ประมาณหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งคือมาตรการกระบะนี้มีคลังค้ำโดยบสย.จะช่วยให้ตลาดรถยนต์โดยเฉพาะกลุ่มกระบะฟื้นตัวมากแค่ไหน นับจากนี้เราคงต้องติดตามกันต่อนะครับสำหรับตลาดรถยนต์ในบ้านเรา ส่วนหลังจากนี้ที่น่าจับตามองก็คือกลุ่มที่เป็นรถไฮบริดหรือ REEV ซึ่งแน่นอนว่าแบรนด์รถยนต์จากสัญชาติจีนนั้นก็มีการเปิดตัวแนะนำขุมพลังนี้มากขึ้น ต้องจับตาดูกันครับว่าในปีนี้แบรนด์รถยนต์สัญชาติจีนจะมีรุ่นใดที่มาเสริมทัพบ้าง ตลาดรถยนต์ BEV จะสามารถรักษาสัดส่วนได้มากเพียงใด และที่สำคัญครับในแง่ของกลยุทธ์หลังจากนี้ สงครามราคาจะยังคงร้อนแรงเมื่อเทียบกับปีที่แล้วหรือไม่ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ถ้ามีความเคลื่อนไหว Carsideteam จะรายงานให้ทุกท่านได้ชมกันอย่างแน่นอนครับ ฝากติดตามทุกช่องทางของ Carsideteam กันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ